Action
ไม่ได้ลาบเป็ดครับลาบเป็ดพี่ไม้ มาจากพี่ไม้เลยครับมื้อนี้เป็ด
เป็ดจากไหนเหรอ
เป็ดตัวนี้ไม่ธรรมดาได้พี่พี่น้อง
เป็ดลกขนแม่เปล่า
แม่นเป็ดลกขนปกติเป็ดมีแต่ตัวผู้ตัวแม่มันบ่เป็ดกระเทยขนเป็ดกระเทยเป็ดกระเทย มื้อนี้ลาบเป็ดครับเป็นอันเชฟใหญ่มากเชฟนพงษ์มากมื้อนี้ เอ่อเชฟบ่พอแต่มาได้ชิมอยู่ อันมื้อนี้ก็สิมีอันแนวแก้มครับพี่น้องมีผักไส้ครับโอ้ผักไส้ปลาผักไส้ปลาอันหน่วยบักไงคือสิแซ่บคักพี่น้องแล้วก็บักแตง อันนั้นไทยโคราชเอิ้นหยังมันนี่
เต็กกว่า
เต็กกว่า คุณสร้างไทยโคราชนี่นะ อันแล้วก็มีอันต้มเป็ดครับต้มเป็ดเนาะเออต้มเป็ดแล้วก็ต้มได้ด้วยอันโจคือเก่าครับโจอันโจเจ้าหูจักว่าโจตะสินน่ะ อันนี้อยู่บนเขาแซ่บๆอ่ะนะเออจักแซ่บบ่แซ่บบ่เอาไปย่ำเลยกับเบิร์ดเอาพี่น้องมาซิมครับซิม โอ้คักโยมนี่
จะเอาอะไร
ฮะ
ยัด
เอาเจียงข้าวก้อนบ่
คือว่ากันนั่นไป
เอานะครับเด้อพี่น้องเดี๋ยวซิมก่อนมื้อนี้ ที่แซ่บปันใดครับเชฟน้ำพ่วงมืออันนี้อัน มาเฮ็ดให้กินเนาะดูลองพี่น้องกินครับ
โอ้ไหลพี่น้องยัด
เอายัดเลยครับพี่น้อง อืม ตามเลยบักไส้ครับ
ซื้ออย่างจำซื้อเลย
อืม หน่วยเดียวบ่พอครับพี่น้อง สองร้อยครับ อืม ตามรถกลางพี่น้องรถกลาง กลาง
อืม
เดี๋ยวว่าอันนำจากไปยังมาครับ อาบานี่เมนูต่อไปครับเมนูต่อไปเลย กันมาท่านเสียเวลาครับ อันต้ม อันฝีมืออันต้มเป็ดต้มเป็ดฝีมืออันแอดปีไม้จำไว้เด้อ แอดปีไม้จักใส่หยังบุ
ใส่หม้อ
เดี๋ยวใส่หมอบ่
นั่น
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ต้มเป็ดใส่หม้อหนึ่ง
ใส่หมอ ใส่หมออีหลี
ต้มเป็ดใส่หม้อหนึ่ง
เอาไม่นั่งตอนนี้แล้วครับ โอ้คักอยู่ป่ะนี่ สมความลำเลือพี่น้อง
อยากเข้ม
ตามโดยพักไส้ครับ สุดยอด เดี๋ยวล่างล่างปากนะเจ๊งห้อยจังหน่อย โอ้ ไออาเก้ายุทธาเต็มทิปเลย โอเค เขาบอกว่าเมนูนี่ ถ้าอยากกินต้องมี Enduro หนึ่งขั้น แล้วก็ต้องขี่ไปถึงจะได้กินนะครับ เมนูอย่างถือว่ามีโอกาสแห้งที่ว่าเล่ามาเห็นให้กินครับ ขอบคุณจัดเซียนครับ ซอยจุ Enduro พุ่นแล้วครับพี่น้องมา ชิมกันเลย ผมว่า ชิมธรรมดาบ่ได้ไหมมันต้องเอาแบบคักๆในจักหน่อยนึง
ต้องกินกับกุ้งด้วยค่ะ
ถ้านำบอกกินกับกุ้งมันได้ไหม อ่ะจัดให้ครับพี่น้อง สำหรับพี่น้องป้องปลายครับโอ้
สี่คูณสี่
อ่ะ สี่คูณห้าครับพี่น้อง
สี่คูณห้า
เขาบอกว่ามันแซ่บแม่ซอยจุ Enduro เนี่ย
สี่คูณร้อย
ได้ได้ข่าวว่าซอยจุ Enduro เฮ็ดเฮ็ดเสืออะไรเนี่ย
อ่า
อ่าผู้ใดบ่บ่มีเสือไปไปสั่งจองได้เลยนะครับตอนนี้ใกล้ที่เบิดแล้ว
อยู่บน
อ่าใกล้ที่เบิดแล้วครับผมเพราะว่าสั่งมาสิบตัวเท่านั้นแหละ <laughs> มาพี่น้องสิเบิ้ง
สี่คูณร้อย เออ เออ
คำตาสวดอยู่
ครับละครับละเครื่องตัว
เอาได้สิเบิ้ง
กินจ้างเวลากินเสียไปยังครับละเครื่องตัว
เอาเดี๋ยวผมได้ครับ
มาละ เดี๋ยวพักใส่
ได้ครับ
พักใส่เดี๋ยวมาละ
มาละ ตามเลยมาละครับ
อืม
ตามเลยมาละครับ
โอ้ เออแตงกัว
ตามเลยมาละโอ้ย แซ่บของเราอยู่เลยครับ
เสียบบ่
ซอยจุ Enduro ผู้ใหญ่อยากกินจุ Enduro หนึ่งขั้นด้า ไปบุระยอดเขา ไป ยัง